กลับมาที่ Car Auto Center วันนี้เราจะพาคุณไปเจาะลึกการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญของกองทัพเรือไทยในปี 2026 เมื่อเรือฟริเกตลำใหม่กำลังเข้ามาเสริมกำลังและทดแทนเรือรบรุ่นเก่าที่ปฏิบัติหน้าที่มานานหลายทศวรรษ เรื่องนี้ไม่เพียงแต่เป็นก้าวสำคัญทางเทคโนโลยี แต่ยังสะท้อนถึงความมุ่งมั่นของไทยในการรักษาเสถียรภาพทางทะเลและเพิ่มขีดความสามารถในการป้องกันประเทศอย่างรอบด้านการเข้าประจำการของฟริเกตรุ่นใหม่ในครั้งนี้จึงกลายเป็นหัวข้อร้อนที่สื่อต่างประเทศและนักวิเคราะห์ด้านความมั่นคงต่างจับตามอง เพราะมันหมายถึงการยกระดับกองทัพเรือไทยไปอีกขั้นหนึ่ง เมื่อพูดถึงกองทัพเรือไทยหลายคนอาจจะนึกถึงเรือดำน้ำหรือเรือบรรทุกเครื่องบินขนาดเล็กอย่างจักรีนฤเบศรแต่ในความเป็นจริงแล้วเรือฟริเกตถือเป็นหัวใจสำคัญของกองกำลังทางทะเลเพราะมันสามารถทำภารกิจได้หลากหลายไม่ว่าจะเป็นการลาดตระเวน การป้องกันน่านน้ำ การต่อต้านเรือดำน้ำ หรือแม้แต่การคุ้มกันกองเรือในปฏิบัติการระหว่างประเทศ ฟริเกตรุ่นใหม่ของไทยในปี 2026 จึงถูกออกแบบมาเพื่อตอบสนองความต้องการเหล่านี้อย่างครบถ้วน โดยเฉพาะในยุคที่ภัยคุกคามทางทะเลมีความซับซ้อนมากขึ้น ตั้งแต่การบุกรุกของเรือรบสมัยใหม่ของประเทศเพื่อนบ้าน ไปจนถึงภัยจากการโจมตีด้วยขีปนาวุธพิสัยไกลเทคโนโลยีของฟริเกตรุ่นใหม่นี้จึงเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญที่จะทำให้กองทัพเรือไทยมีศักยภาพไม่แพ้ชาติใดในภูมิภาค เรือฟริเกตใหม่ที่กำลังจะเข้าประจำการในปี 2026 นี้ได้รับการออกแบบด้วยแนวคิด stealth เพื่อลดการตรวจจับจากเรดาร์รูปทรงเรือถูกพัฒนาให้มีพื้นผิวลาดเอียง เส้นสายคมชัดและใช้วัสดุพิเศษที่ช่วยดูดซับคลื่นเรดาร์ทำให้ศัตรูตรวจจับได้ยากขึ้นแม้ในสภาพการรบที่มีระบบสอดแนมขั้นสูงก็ตาม นอกจากนั้นยังติดตั้งระบบเรดาร์ AESA ที่สามารถตรวจจับเป้าหมายได้รอบทิศทาง ทั้งเครื่องบินรบเรือรบข้าศึกและแม้แต่ขีปนาวุธความเร็วสูงจุดเด่นอีกอย่างคือระบบอาวุธที่ครบเครื่อง ตั้งแต่ระบบป้องกันทางอากาศระยะกลางและระยะไกล ขีปนาวุธต่อต้านเรือดำน้ำไปจนถึงปืนใหญ่เรือที่สามารถใช้ได้ทั้งการโจมตีเป้าหมายผิวน้ำและชายฝั่ง สิ่งเหล่านี้เป็นเทคโนโลยีที่เรือรุ่นเก่าของไทย เช่นนเรศวรและตากสินที่เข้าประจำการมาตั้งแต่ทศวรรษ 1990 ไม่สามารถทำได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ ด้วยอายุการใช้งานกว่า 30 ปีเรือรุ่นเก่าจึงถึงเวลาเกษียณและส่งต่อหน้าที่ให้กับฟริเกตรุ่นใหม่ที่พร้อมก้าวสู่การรบสมัยใหม่อย่างแท้จริง ในด้านการป้องกันตนเองเรือใหม่ยังมีระบบ CIWS Close In Weapon System และระบบปล่อยต่อต้านขีปนาวุธที่สามารถตอบโต้การโจมตีในระยะประชิดได้อย่างมีประสิทธิภาพ เทคโนโลยีเหล่านี้จะทำให้กองทัพเรือไทยมีความมั่นใจมากขึ้นในการปฏิบัติการในทะเลจีนใต้หรืออ่าวไทยที่กำลังกลายเป็นพื้นที่แข่งขันเชิงยุทธศาสตร์ ด้านราคาและงบประมาณฟริเกตรุ่นใหม่นี้ถูกประเมินว่ามีมูลค่าลำละประมาณ 15,000 ถึง 20,000 ล้านบาทขึ้นอยู่กับสเปคและอาวุธที่ติดตั้ง ซึ่งแม้จะเป็นการลงทุนที่สูงแต่เมื่อเทียบกับประสิทธิภาพและอายุการใช้งานกว่า 30 ปีแล้วถือว่าคุ้มค่าอย่างยิ่งในปี 2026 รัฐบาลไทยได้จัดสรรงบประมาณกลาโหมโดยเน้นไปที่การเสริมสร้างกำลังรบทางทะเลเนื่องจากภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้กำลังเผชิญกับการแข่งขันทางทหารที่รุนแรงมากขึ้น โดยเฉพาะในประเด็นข้อพิพาททางทะเล การมีฟริเกตที่ทันสมัยจึงเป็นการลงทุนที่ไม่เพียงแค่ตอบโจทย์ความมั่นคง แต่ยังช่วยสร้างความเชื่อมั่นในระดับภูมิภาคด้วย นักวิเคราะห์บางรายมองว่าการเข้าประจำการของฟริเกตใหม่นี้อาจทำให้ไทยกลายเป็นกองทัพเรือที่มีความสมดุลระหว่างเรือดำน้ำ เรือบรรทุกเครื่องบินและเรือฟริเกตสมัยใหม่ ซึ่งจะช่วยให้ไทยมีบทบาทมากขึ้นในการร่วมมือกับพันธมิตร เช่นสหรัฐอเมริกาญี่ปุ่นและประเทศอาเซียนอื่นๆ นอกจากนี้เรือรุ่นใหม่ยังถูกออกแบบมาให้สามารถรองรับการอัปเกรดในอนาคต ไม่ว่าจะเป็นการติดตั้งขีปนาวุธร่อนพิสัยไกลหรือระบบอาวุธเลเซอร์พลังงานสูงทำให้มั่นใจได้ว่าแม้เวลาจะผ่านไปอีก 20-30 ปีเรือก็ยังสามารถพัฒนาเพื่อตอบโจทย์ภัยคุกคามรูปแบบใหม่ได้อย่างต่อเนื่อง ในภาพรวมการเปลี่ยนผ่านจากเรือฟริเกตรุ่นเก่าสู่รุ่นใหม่ในปี 2026 ไม่เพียงแต่เป็นการอัปเกรดด้านเทคโนโลยี แต่ยังสะท้อนถึงการเปลี่ยนวิสัยทัศน์ของกองทัพเรือไทยที่มุ่งไปสู่การเป็นกองกำลังทางทะเลสมัยใหม่ที่พร้อมเผชิญทุกความท้าทาย และนี่คือเรื่องราวทั้งหมดเกี่ยวกับฟริเกตใหม่ของกองทัพเรือไทยในปี 2026 ที่เรานำมาเล่าให้คุณฟัง หวังว่าจะทำให้คุณเห็นภาพชัดเจนขึ้นถึงการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ที่กำลังจะเกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเทคโนโลยีที่ล้ำสมัย ราคาที่สูงแต่คุ้มค่า หรือการปลดประจำการของเรือรุ่นเก่าที่ปฏิบัติหน้าที่มายาวนาน ทั้งหมดนี้คือก้าวสำคัญของกองทัพเรือไทยในการก้าวสู่ยุคใหม่ขององค์การป้องกันประเทศ หากคุณชื่นชอบการวิเคราะห์เชิงลึกแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆเกี่ยวกับเครื่องบินรบขีปนาวุธและเทคโนโลยีทางทหารจากช่อง Car Auto Center ของเราแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า